เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับผม วันนี้อยู่ผมเช่นเคยนะครับน็อตเลอค่ายเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ ผมนะครับจะมานะครับปิดรหัสผ่านล็อกหน้าจอนะครับทำยังไงบ้าง หลายคนอยากปิดนะครับปิดยังไงมาที่การตั้งค่านะครับ ง่ายๆครับ ให้เลื่อนหาคำว่าการล็อกหน้าจอนะครับ กดเข้ามาเลยปุ๊บโอเค เมื่อกดเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ มาที่คำว่ารหัสผ่านนะครับ แล้วก็ทำการกรอกรหัสผ่านของเราที่เราใช้ รหัสปลดล็อกหน้าจออยู่นะครับ ใส่เลยนะครับ ให้เรากดถัดไปนะครับปุ๊บโอเค กดคำว่าไม่มีนะครับลบการป้องกันอุปกรณ์ออกนะ แอปอันนั้นนะจะไม่สามารถสแกนลายนิ้วมือได้แล้วนะครับ อย่างเช่นผมเข้าแอปอันนี้นะครับ มันจะ เรียกว่าอะไรนะเขาเนี่ยจะทำการลบลายนิ้วมือออกหมดเลยนะครับ โอเค เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณที่มารับชมนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ผมกันด้วยนะครับ ช่องน็อตเลอค่าดีๆ เช่นเคยนะ สวัสดีครับ